สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ พบกับคุณครูฟ้านะคะ วันนี้ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ของเรานะคะ นักเรียนจะเรียนในเรื่อง preposition นะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่า preposition คำนี้นะคะ มีความหมายว่าอะไรนะคะ มีหน้าที่อย่างไรในภาษาอังกฤษ ถ้าไม่ทราบนะคะ นักเรียนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะนะคะ preposition นะคะก็คือคำบุพบทนะคะ โดยมีหน้าที่เชื่อมคำนะคะ ยกตัวอย่างเช่น in on at under to into for from before after beside across round over off by ส่วน etc ตัวนี้นะคะนักเรียน เราจะแปลว่าอื่นๆ และคำอื่นๆนะคะนักเรียน แต่ในวันนี้นะคะครูฟ้าจะสอนนักเรียนอยู่ 3 ตัวด้วยกันนะคะ ก็คือคำว่า in on at นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะนักเรียนว่าใช้ยังไงบ้างนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ นักเรียนคือคำว่า in นะคะ เราทราบอยู่แล้วนะคะว่าแปลว่าในนะคะ นอกจากจะแปลว่าในแล้วนะคะ นักเรียนคำว่า in นะคะ ยังใช้กับการบอกเวลานะคะ บอกชื่อเดือนนะคะนำหน้าชื่อเดือนนั่นเองนะคะ นำหน้าปีนำหน้าฤดูอีกด้วยนะคะ นักเรียน ต่อไปตัวที่2ค่ะคำว่า on นะคะ นักเรียนก็จะทราบอยู่แล้วว่าแปลว่าบนนะคะ นอกจากจะแปลว่าบนแล้วนะคะคำว่า on ยังใช้กับชื่อวันก็คือนำหน้าชื่อวันนะคะ on Monday on Tuesday แบบนี้นะคะ เดือนที่มีวันที่นะคะจะต่างกันนะคะ นักเรียนอันนี้ชื่อเดือนเฉยๆเราจะใช้คำว่า in นะคะ แต่ถ้าเดือนมีวันที่เรากลับมาใช้ on นะคะ ชื่อถนนด้วยนะคะ ตัวต่อมาคือตัวที่ 3 ที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ ก็คือคำว่า at นะคะ แปลว่าที่นะคะ นอกจากแปลว่าที่แล้วนะคะคำว่า at ยังใช้กับการบอกเวลา บอกที่อยู่ที่มีบ้านเลขที่นะคะ นักเรียน เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ นักเรียนดูตัวอย่างที่ให้มาสำหรับวันนี้นะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ The egg are in the box นะคะ ใช้อ่านว่า the เพราะนำหน้าสระนะคะ A E I O U นะคะ มีไข่หลายฟองอยู่ในกล่องนะคะ ตัวอย่างข้อที่2นะคะ นักเรียน Do you always get up at 6 o'clock บอกช่วงเวลาเห็นไหมคะ at 6 o'clock นะ ตัวอย่างข้อที่ 3 Bell will study English on Monday. Bell will study English on Monday เห็นไหมคะว่าวันนะคะ วันจันทร์นะคะ Preposition ที่เราใช้นำหน้าก็คือคำว่า on นั่นเองค่ะ เดี๋ยวนักเรียนลองไปทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันดูนะคะ เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวนักเรียนนะคะมาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้ครูฟ้าให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดทั้งหมด 10 ข้อนะคะ ให้นักเรียนทำไปพร้อมๆกันกับคุณครูนะคะ เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ไปดูข้อแรกก่อนเลยค่ะ Nan will go to London blank 2015 นะคะ นักเรียนดูข้อที่ 1 นะคะ คำที่มันเป็นตัว guideline ให้เราหาคำตอบก็คือคำว่า 2015 นี่แหละค่ะ ปีคศ ปีคริสต์ศักราชนะคะ 3 ตัวที่เราเรียนมานะคะ ที่เราจะใช้ในแบบฝึกหัดนี้นะคะ มีคำว่า in มีคำว่า on แล้วก็มีคำว่า at นะคะ 3 ตัวนี้นะคะ เราก็ไปดูซิว่าข้อที่1เนี่ยเขาให้ปีคศมานะคะ จากสไลด์ที่เราเรียนมานะคะ นักเรียนนำหน้าปีนะคะนำหน้าปีเราจะใช้คำว่าอะไรคะนักเรียน แต่ถ้าเราพูดในทางภาษาไทยนะ ถ้าเราจะพูดนะแนนจะไปลอนดอนในปี 2015 ใช่ไหมคะ แน่นอนคำตอบตรงนี้ preposition ที่เราจะวางก็คือคำว่าอะไรคะนักเรียนคำว่า in เก่งมากค่ะ ไปดูข้อที่ 2 นะคะ The school start blank May 17 นะคะคำที่มันเป็น guideline ก็คือคำว่า May 17 นะคะ ที่เราเรียนมาเราจะรู้แต่เพียงว่า in นำหน้าเดือนนะคะ แต่ถ้าเดือนมีวันที่ตรงนี้นะคะ 17 ตรงนี้มันห้อยมาด้วยนะคะ มันติดมาด้วยนะคะ ถ้าไม่มีตรงนี้แน่นอนว่ามันจะคำตอบมันก็จะเป็นคำว่า in นะคะนักเรียน แต่ในเมื่อนะคะมันมีวันที่ห้อยมาด้วยตรงนี้นะคะ เราจะใช้คำว่าอะไรคะนักเรียน preposition คำว่า in on หรือ at คำตอบที่ถูกต้องก็คือคำว่า on นะคะ ถ้าไม่มีวันที่ตรงนี้นะคะ มีแค่เดือนเฉยๆนะคะ เราจะใช้คำว่า in นะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ He's always go to bed blank midnight คำที่มันเป็น guideline คือคำว่า midnight midnight คืออะไรลูก midnight ก็คือเที่ยงคืนนะคะ บอกช่วงเวลานั่นเองนะคะ He always go to bed blank midnight เราจะใช้คำว่าอะไร in on หรือ at นักเรียนทำไปพร้อมๆกันนะคะ คิดคำตอบไว้เลยนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือคำว่า at นะคะ He always go to bed at midnight นะคะ อันนี้คือข้อที่ 3 นะคะ ต่อไปค่ะ ไปดูข้อที่ 4 นะคะ ข้อนี้น่าสนใจนะคะ นักเรียนตั้งใจฟังนะคะ She will see you นะคะ และ blank ไว้ แล้วมีคำว่า New Year's Day นะคะ วันขึ้นปีใหม่นะคะ วันสำคัญต่างๆ เหล่านี้ Children Day นะคะ Teacher Day สงกรานต์ Day Halloween Day นะคะ วันสำคัญเหล่านี้นะคะ Preposition ที่ใช้นำหน้านะคะ คือคำว่าอะไรคะนักเรียนลองพูดดูซิ She will see you in New Year Day ได้ไหม หรือ She will see you on New Year Day หรือ She will see you at New Year Day เราใช้อะไรคะนักเรียนนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือคำว่า on นะคะ นักเรียนต้องดูนะคะ แล้วก็จำไว้ด้วยว่าถ้าเป็นวันสำคัญนะคะ ตัวที่มันนำหน้าวันสำคัญเนี่ย preposition ที่นำหน้าก็คือคำว่า on นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันขึ้นปีใหม่ วันสงกรานต์นะคะ วันพ่อวันแม่นะคะ เราได้ใช้คำว่า on นะคะ เนาะอันนี้เราจำไว้ด้วยนะคะ ต้องจำไว้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะ นักเรียนข้อที่ 5 พิมพ์ live blank สุขุมวิท road นะคะ นักเรียนจะเห็นว่า ตัวนี้นะคะคำว่าสุขุมวิท road ก็คือชื่อถนนนะคะ นักเรียนชื่อถนน ถ้าเป็นชื่อถนนเฉยๆเนี่ย ตามที่ครูฟ้าสอนมา นักเรียนจะใช้อะไรนำหน้าคะนักเรียน ถูกต้องค่ะนักเรียนใช้คำว่า on ถ้าเป็นชื่อถนนเฉยๆนะคะ นักเรียนเราจะใช้คำว่า on นะคะ ข้อที่ 5 ข้อที่ 6 เนี่ยครูฟ้าให้มาเพื่อให้เห็นความแตกต่างระหว่าง 2 ข้อนะคะ ในเมื่อข้อที่ 5 ว่าพิมพ์ live on สุขุมวิท road แต่ข้อที่ 6 ว่า my friend live นะคะ แล้วก็มี ตัวนี้ แล้วก็มีคำว่าสุขุมวิท road นะคะ ตัวเหมือนกันก็คือชื่อถนนเหมือนกัน มันต่างกันตรงไหนคะลูก ต่างกันตรงนี้เนี่ยนะคะ ต่างกันตรงที่ว่ามีเลขที่นะคะ ดังนั้นข้อที่ 5 กับข้อที่ 6 เนี่ยคำตอบเหมือนกันได้ไหมลูก ใช้คำว่า on เหมือนกันแล้วก็ชื่อถนนเหมือนกันนะครูฟ้าใช้คำว่า on ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะทำไมถึงไม่ได้ เพราะถ้าเป็นชื่อถนนเฉยๆนะคะ เราจะใช้คำว่า on แต่ถ้า on มีเลขที่ปุ๊บเนี่ยมีตัวนี้นะคะ มีเลขที่ไม่ว่าจะเป็นเลขอะไรก็แล้ว แต่ถ้ามีอยู่ข้างหน้าถนนนะคะ เราจะใช้คำว่า at ทันทีนะคะ ถ้าเป็นชื่อถนนเฉยๆ on แต่ถ้าชื่อถนนมีบ้านเลขที่นะคะ เราจะใช้คำว่า at นะคะ นักเรียนดูข้อแตกต่างเนาะระหว่าง ข้อนี้นะคะข้อนี้นะคะสองข้อนี้ 5 กับ 6 นะคะ ดูข้อแตกต่างนะคะ แล้วก็จำนะคะจำไว้ด้วยเนาะนะคะ ถ้าเป็นชื่อถนนเฉยๆถ้า on นะคะ แต่ถ้าเป็นชื่อถนนและมีเลขที่นะคะ เราจะใช้คำว่า at นั่นเองนะคะ นักเรียนพอที่จะเข้าใจเนาะนะคะ ไปดูตัวอย่างข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ เดี๋ยวลบออกก่อนเนาะ ไปดูข้อที่ 7 We play football นะคะ ตัว guideline ก็คือคำว่า Sunday นะคะ เหมือนยกตัวอย่างให้ดูแล้ว ถ้าเป็นวันเราจะใช้อะไรนำหน้าคะนักเรียน ใช้คำว่า on ค่ะนะคะ ไปดูข้อที่ 8 นะคะ They will fly to India blank June นักเรียนดูข้อที่ 8 กับข้อที่2เห็นไหมคะ เห็นความแตกต่างไหมลูก ข้อที่ 8 กับข้อที่ 2 ข้อที่2เนี่ยจะมีวันที่นะคะ ส่วนข้อที่ 8 ไม่มีวันที่เลยนะคะ เราจะใช้ on ได้ไหมลูก ไม่ได้นะคะ เพราะถ้าเดือนเฉยๆ เราจะใช้ preposition คำว่า in ค่ะ เห็นไหมคะ ดูข้อแตกต่างนะคะนักเรียนนะ ถ้าเดือนมีวันที่จะใช้ on ถ้าเดือนเฉยๆ เราจะใช้ in นะคะ ต่อไปข้อที่ 9 ค่ะ The robot are blank the table นะคะ the table ใช้ตัวไหนคะลูก in on หรือ at ถูกต้องค่ะนักเรียนใช้คำว่า on ก็จะได้ว่าหุ่นยนต์วางอยู่บนโต๊ะนั่นเองนะคะ ข้อสุดท้ายข้อที่ 10 นะคะ Nan live blank England นะคะนักเรียน ทีนี้เราลองนึกถึงนะคะ ในห้องเรียนถ้าคุณครูถามว่า where do you live นะนักเรียนจะตอบว่าอะไรคะ I live in Thailand I live in ชลบุรีแน่นอนว่าข้อนี้ง่ายมากเลยคำตอบก็คืออะไรคะนักเรียน คำว่า in นั่นเองนะคะ นะสำหรับนะคะแบบฝึกหัด 10 ข้อนี้นะคะ อธิบายให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อให้ไปทำแบบฝึกหัดได้นะคะ เพื่อทบทวนนะคะ หรือนักเรียนอาจจะลองทำแบบฝึก ในบทเรียนด้วยนะคะ นะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะ นักเรียนให้นักเรียนดูระหว่าง in และ on และ at เหมือนกัน เหมือนข้อที่ 2 ข้อที่ 8 แบบนี้ ข้อที่ 5 ข้อที่ 6 ที่ยกตัวอย่างไปนะคะ นักเรียน เนาะเดี๋ยวเราไปดู แบบฝึกหัดที่เราจะให้นะคะ แบบฝึกหัดนะคะที่นักเรียนจะต้องไปทำนะคะในหนังสือ Grammar Clever นะคะในหน้าที่ 39 กับหน้าที่ 40 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูฟ้าก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ